ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอไทรงาม ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 ดังนี้ วันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 นายมงคล พลายชมพูนุช ผอ.กศน.อำเภอไทรงาม เป็นวิทยากรอบรมให้ความรู้ พร้อมนำคณะครูและบุคลากรกศน.อำเภอไทรงาม เข้าร่วมโครงการประชุมชี้แจงแนวทางการประเมินคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พ.ศ. 2562 ประจำปีงบประมาณ 2563 รุ่นที่ 1/2 ซึ่งมีระยะเวลาในการอบรมระหว่างวันที่ 3 และ 4 พฤศจิกายน 2563 ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 6 พฤศจิกายน 2563 นายมงคล พลายชมพูนุช ผอ.กศน.อำเภอไทรงาม ได้มอบหมายให้คณะครูและบุคลากร ร่วมกิจกรรมสภากาชาดไทย รวมน้ำใจชาวไทรงาม ซึ่งมีคณะครูและบุคลากร รวมถึงนักเรียนนักศึกษากศน.อำเภอไทรงาม ได้ร่วมกันบริจาคโลหิต ณ ที่ว่าการอำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร นายมงคล พลายชมพูนุช ผอ.กศน.อำเภอไทรงาม นำคณะครูและบุคลากร ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาศักยภาพครู ด้านการปฏิบัติงานตามมาตรฐานวิถีชีวิตใหม่ New Normal จัดการศึกษากศน.ในรูปแบบออนไลน์ at onsite ระยะที่ 2 ระหว่างวันที่ 11-13 พฤศจิกายน 2563 ณ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 26 พฤศจิกายน 2563 เวลา 8:30 น.นายมงคล พลายชมพูนุช ผอ.กศน.อำเภอไทรงาม ได้มอบหมายให้นางสาววัชรีด้วงบ้านยาง ครูรักษาการในตำแหน่งผอ.กศน.อำเภอไทรงาม นำคณะครูและบุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาภูมิทัศน์อำเภอ ณ พื้นที่บริเวณที่ว่าการอำเภอไทรงาม และพื้นที่ใกล้เคียง ในเขตอำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร
Do you?